สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ กับ YouTube ช่องบุญถม ชาแนลครับ ชีวิตแรงงานไทยในต่างแดนครับ มื้อนี้บ่มีอิหยังหลายครับ หยุดตรุษจีนครับ บ่ได้ทำงาน ช่วงนี้หยุดตรุษจีน ก็มาถ่าย มารีวิวครับ หม่องอยู่หม่องเซา หม่องอยู่หม่องเซาครับ บ่อนทำงานครับ ครับ ชีวิตแรงงานไทยในต่างแดน หม่องอยู่หม่องเซาหม่องทำงานครับ เฮ้ย
Video ரெக்கார்டா?
Where coming? Take car. นี่ครับ เป็นหม่องอยู่หม่องเซาครับ เป็นสโตร์ บ่อนเก็บของครับ นี่เป็นออฟฟิศนะครับ ชีวิตแรงงานไทยในต่างแดนครับ สำหรับ FC ครับ ทุกท่านนะฮะ ที่เคยมาทำงานอยู่จุดนี้ครับ แต่ก่อนครับ 20 ปี 30 20 ปี 30 ปีคืนหลังครับ แต่ก่อนครับ บ่ได้เป็นแบบนี้ครับ ทุกวันนี้ครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปหลายครับ สำหรับท่านที่เคยมาแต่ก่อนครับ 10 20 ปีคืนหลังครับ 20 กว่าปีคืนหลังหมดแล้วครับ อยากเห็นหม่องอยู่หม่องเซา หม่องเคยมาทำงานแต่ก่อน อยากจะให้บ่าวโคราชไปรีวิว ไปถ่ายหม่องเคยอยู่เคยเซาแต่ก่อนว่ามันเป็นจั่งใดกับทุกวันนี้ครับ คิดฮอดคิดเห็นอดีตแต่ก่อนแต่เก่าครับ ก็แนะนำมาครับ คอมเมนต์มาครับ บ่าวโคราชว่างๆครับ หยุดงานว่างวันอาทิตย์ครับ ก็สิไปถ่ายไปรีวิวหม่องที่ท่านเคยไปอยู่ไปก่อน เคยอยู่เคยทำงานแต่ก่อนครับ อยากจะเห็นครับ อยากจะย้อนอดีต อยากจะเห็น สำหรับท่านที่เคยมาแต่ก่อน แต่สมัยก่อนครับ 20 กว่าปีคืนหลังครับ คนไทยเฮานี่เยอะครับ หลายครับ อยู่นี่ แต่ทุกวันนี้ก็บ่มีแล้วครับ น้อย บ่มีใหม่ บ่ค่อยมีเข้ามาแล้วครับ มีแต่คนเก่าเปลี่ยนย้ายบริษัทกันนะฮะ คนใหม่เลยนี่ ก็ผมก็บ่ปรากฏเห็นครับ ใหม่เลยนี่บ่เห็นมีฮะ แล้วก็คนไทยก็บ่ค่อยเห็นครับ ทุกวันนี้ บ่คือแต่ก่อนครับ แล้วก็ไผอยากเห็นโกลเด้นไมล์ครับ ก็แนะนำมาครับ คอมเมนต์มาครับ สิไปรีวิวโกลเด้นไมล์ <laughs> สิไปพาไปชมโกลเด้นไมล์ครับ ว่าแต่ก่อน หม่องเคยอยู่เคยเซาแต่ก่อนครับ ทุกวันนี้เป็นจั่งใดครับ อยากจะเห็น ก็แนะนำมาครับ ก็แนะนำมา บ่าวโคราชก็สิไปรีวิวให้เบิ่งครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ รีวิวหม่องอยู่หม่องเซานี่ พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันซื่อๆครับผม นี่ครับ เป็นบริเวณที่อยู่ครับ ฝ่ายทางนี้ก็เป็นที่จอดรถใหญ่ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ บ่าวโคราชก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ครับ อยากจะเห็นหม่องอยู่หม่องเซาแต่ก่อน ที่เคยมาทำงานแต่ก่อน ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์ ให้บ่าวโคราชมีกำลังใจได้ออกไปหาถ่ายทำหม่องที่ท่านเคยอยู่เคยเซามาแต่ก่อน ให้ได้เบิ่งได้ชมกันครับ นะครับ ชีวิตแรงงานไทยในต่างแดน ก็บ่มีหยังหลายนะครับผม ก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ ครับ สวัสดีครับ